ลืมไปว่ามุงหลังคานะเพิ่งนึกขึ้นมาได้นะครับ ว่าจะทำ วิดีโอแนะนำให้นิดนึงนะครับอันนี้ผม ขึ้นมุงด้วยตัวเองแล้วก็สูงเนาะค่อนข้างสูงนะครับ จะเริ่มจาก ถ้าเกิดเราไม่มีคนช่วยส่ง แผ่นกระเบื้องให้นะครับเราต้องค่อยๆทอยขึ้นไปทีละแผ่นนะเพราะว่าค่อนข้างสูงนะเสาจาก เสาผมทำเป็นเพิงหมาหมาแงนนะครับ เสาด้านหลังนะสูงอยู่สามเมตรครึ่ง เสาด้านหน้านะสูงอยู่สี่เมตรนะครับ ก็ถือว่าสูงเนาะเนี่ยทรงมันสูงนะครับ แล้วก็เนื่องจาก บ้านที่ชนบทบนดอยเนี่ยหาแรงงานยากมากนะครับ สุดท้ายก็ต้องค่อยๆขึ้นด้วยตัวเอง ก็จะใช้วิธี เอาไม้นะครับนั่งร้านไม่มีก็เอาไม้เราตอก ตอกไม้นะครับเนี่ย ตอกไม้ตามตำแหน่งที่เรากะว่ามันจะถึง เราจะทำงานได้ถึงยื่นมือได้ถึงเนาะแล้วก็เอาไม้ค้ำไว้ ไม้เองก็ต้องรับ อ่ารับรับน้ำหนักได้นะนะผมก็ถ่ายลงมาที่ดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางเดินเข้าหากันก็จะเอาไม้พาด เอาไม้พาดเข้าหากันอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงกลางก็ จะมีไม้มารับน้ำหนักไว้นะครับนะสังเกตไหมนะ ไม้ไผ่นะตี แล้วก็ นะครับตอนนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะผมขึ้นมา อ่าจะมีอยู่หกแถวนะครับหกแถว แล้วก็นี้แถวสุดท้ายแล้วเพิ่งนึกขึ้นมาว่า จะอัดวิดีโอไว้นิดนึงเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องที่ คิดอยากจะสร้าง บ้านสร้างกระท่อมด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ ถ้าสังเกตนะ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอ่าขอเกี่ยวชนิดที่ตอกตะปูเอานะใครจะใช้เป็นน็อตยิงก็ได้นะ ผมเตรียมเครื่องมือมาจากในในเมืองที่มีไฟฟ้าเนาะ แล้วก็เอาชาร์จแบตมาให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นลักษณะขอเหน็บหรือจะเป็นขอตอกตะปูหรือยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอันนี้นี่จะเป็นแบบเหน็บเอาเนาะแต่ผมก็ใช้ตะปูใช้น็อตอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่ออ่า ป้องกันเวลาลมมันตีนะครับมันจะได้แข็งแรงจะได้ไม่หลุดปลิวไปตามสายลมเนาะ แล้วก็ส่วน แถวแรกนะครับ แถวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ แถวแรกผมจะ อัดน็อตนะครับ แถวแรกนับจากข้างล่างขึ้นมานะจะอัดน็อตนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บถึงจะเป็นแบบขอเกี่ยวนะครับเนาะ แล้วก็ขอเกี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็แถวสุดท้ายน่ะ ตรงปลายด้านบนน่ะเดี๋ยวผมก็จะอัดน็อตนะครับจะอัดน็อตเอา นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ อ่าอยากจะเน้นย้ำนะ ถ้าเรายังไม่ได้มีการก่ออิฐบล็อกนะครับเพื่อที่จะรับแรงเวลามีลมพัดหรืออะไรเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโยนะครับลมจะพัดแล้วมันจะโยแล้วสุดท้ายมันก็จะล้มทั้งยืนเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำและก็สำคัญที่สุดก็คือการค้ำนะครับ ค้ำทะแยงเนี่ยสังเกตเนี่ยผมผมจะค้ำจากมุมนู้นนะทะแยงมาหาด้านเนี้ยนะครับเนี่ยค้ำไขว้กันนะครับจากนี้ก็ไปนู่นนั่นหมายความว่าเสาเนี่ยโอกาสที่จะพับลงมาอย่างเงี้ยหรือว่าพับจากนู่นมาเนี่ย มันก็ ลดลดเรื่องแล้วก็จะช่วยต้านแรงแรงลมเนาะ มันก็โอกาสที่จะพับลงมาเนาะมันเหลือน้อยมากๆหรือว่าแทบจะไม่มีเลยว่างั้น อันเนี้ยผมผมจะค้ำไขว้กันไว้หมดเลยนะทุกช่องนะครับ แล้วก็เราจะสามารถขึ้นไปยืนแล้วไปทำการ มุงกระเบื้องไว้เพื่อที่จะเป็นร่มเงาเวลาที่เราจะก่ออิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว พาขึ้นไปชม บรรยากาศข้างบนดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปเนาะ คลิปยาวหน่อยนะครับ คลิปยาวหน่อยเพื่อเป็นแนวทางให้กับหลายท่านเนาะ อ้าวเนี่ยครับ จะทำเป็นลักษณะเพิงหมาแหงนแต่ซ้อนกัน สี่ชั้นนะครับเพราะว่าอันนี้ ตามคำขอของลูกๆนะครับลูกเมีย เขาอยากได้แบบเนี้ย ก็เลย รื้อบ้านนะเดี๋ยวผมปีนขึ้นมาบนนี้ด้วยอ้าวโอเค เอาละครับ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขอนะครับขอก็จะคล้องไว้แบบนี้ แต่พอเราไหลกระเบื้องเข้ามาปุ๊บมันก็จะเสียบเข้ามาพอดีแล้วก็เราต้องวัดระยะจาก ตำแหน่ง ตำแหน่งขอเนี่ยนะครับตำแหน่งขอเนี่ย ไปจนถึง ตำแหน่งข้างบนเนี่ยให้มันได้เท่ากับกระเบื้องพอดีก็คือเมตรยี่สิบนะครับ กระเบื้องมันมีไซส์เมตรยี่สิบความยาวเนาะกับไซส์เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเครื่องมือ ผมก็จะใช้วิธีการ เอาเชือก <laughs> มัดมันไว้นะเพราะว่าเวลาเราทำงานเราทำงานคนเดียวเนาะ อ่ามันมันจะหล่นได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นตัวที่ เนื่องจากไม่มีนั่งร้านไม่มีอะไรเนาะ ผมก็จะใช้ไม้นะครับไม้นะก็ไหลไปเป็นทีละสองช่องสองช่องแล้วก็ตัวเองก็สามารถ ขึ้นไปขี่ไปนั่งบนมันได้เวลาทำงานนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องรีบเนาะเพราะว่ามันสูงและอันตรายด้วยนะครับ แล้วก็ที่ ปลายสุดท้ายของไม้เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะผมจะต้องเอากระเบื้องอะ ไหลขึ้นมาเนาะเนี่ยที่ผมนอนเรียงไว้เนี่ยเดี๋ยวสักครู่ผมจะเอายก ต้องเอาทีละแผ่นเลยนะครับเนี่ยวางหนึ่งแผ่น พอมันเสียบเข้าตรงรูนี้เสร็จปุ๊บ แล้วผมก็ต้องยึดน็อตที่นี่ไปเลยนะครับยึดไปทีละแผ่นทีละแผ่นจนสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบแผ่นสุดท้ายที่นู่นอ่ะ แล้วก็ผมก็จะลงตำแหน่งนู้นเลยนะครับต้องวางแผนดีๆนะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งเนาะอันนี้ผมจะมา มุงทีหลังนะตอนนี้เราจะทำสองช่องนี้ก่อน เป็นลักษณะเป็นชั้นลงไปนะครับ สำหรับที่นี่อ่ะไหนๆนะผมให้ชมวิวนะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมสร้างบ้านพัก ไว้ที่บ้านไร่ปลายดอยเนาะ แล้วก็จะเป็นวิวลักษณะเกือบเกือบจะสามร้อยหกสิบองศาครับเนี่ยมองไปเนี่ย อันนี้ฤดูร้อนเนาะเดือนเมษายนนะครับ เนี่ย ผมก็จะอยู่ตำแหน่งบนเนินนี้นะครับมองไปนะแล้วก็จะมีลำห้วยชื่อว่าแม่แม่น้ำห้วยน้ำโป่งนะครับไปข้างล่าง นี่ แล้วก็ ข้างบนนั่นจะเป็นจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าบ้านจุดชมวิวลูกข้าวหลามนะจริงๆเขาชมวิวมาตรงเนี้ยเนี่ยบ้านห้วยน้ำโป่งนะเนี่ยผมถ้าคลิปเก่าๆผมผมเน้นย้ำหลาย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 รอบแล้ว แม่น้ำก็จะโอบไปนู่นนะครับแล้วก็ไปอ้อมดอยนู่นแล้วก็ตีกลับมานี่คืนนะครับเนี่ย นะครับ แม่น้ำจะมานี่ ผมก็จะสามารถมองวิวได้รอบกับรอบกับจะสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ แต่ถือว่าสองร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วกันเนาะ แล้วก็ยามเช้ามานะเราเปิด ประตูหลังบ้านมานะลูกผมสองคนพี่น้องเนาะ แล้วก็จะอยู่หลังห้องก็สามารถชมวิว มุมใครมุมมันไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะครับนี่ วิวสวยมากนะมองลงไป เนี่ยนะครับ นี่อันนี้เขามาขุดลอกให้นะครับ ใครดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากมายแล้วกันนะครับ โอเคก่อนจะมืดผมขออนุญาตทำงานลุยต่อนะแถวสุดท้ายละอีกสิบเอ็ดแผ่นนะครับ